สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากบอกอะไรคุณในวันนี้เราดูพลังงานไพ่ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากจะสื่ออะไรกับคุณเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่ออะไรกับตัวคุณเป็นคลิปแรนดอมนะ สามใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้ แฮงแมน คุณมีการรอคอยอะไรใครอยู่ไหมใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ จะบอกคุณว่าคุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างมากมายพลังงานไพ่ของคุณวันนี้การรอคอยของคุณสิ้นสุดลงการรอคอยของคุณจะสมหวังคุณรอคอยการเงินใช่ไหม การเงินก้อนใหญ่ก้อนโต จะมีคนมา support คุณคนคนนี้ เป็นคนมีฐานะการเงิน อย่างมั่งคั่งเขาจะมา support คุณ คุณจะมีการเงินเข้ามาสองทาง ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยของคุณจะเป็นจริง นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างมากมาย ก้อนใหญ่ก้อนโต นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณบอกคุณสื่อคุณในวันนี้